ครับผมจะมาอัปเดตนะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับตอนนี้บ่าย 3แล้วนะครับเราจะมาดู H4 ของ Time Frame Bitcoin ด้วยกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็มี 2 ทางนะครับถ้าเกิด Bitcoin ขึ้นนะครับผมก็คิดว่า Luna ที่จะลงแรงได้แต่ถ้าเกิด Bitcoin ขึ้น Luna ก็ขึ้นได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าเป็นภาษาทางเทคนิคก็เรียกว่า Overbought แป๊บนะครับขออนุญาตกินสาลี่ก่อน เด็กมองหน้าอยู่ โอเค เรียกว่า overbought หมายความว่าซื้อมากเกินไปแล้วนะครับอยู่ในโซนที่คนขายทำกำไรเพราะว่าคนส่วนน้อยที่ถือแล้วก็คนส่วนมากเข้ามาซื้อคนส่วนน้อยขายให้ได้เขาได้กำไร 400% เขาขายให้คนส่วนมากเข้ามาซื้อดังนั้นแล้วเขาก็ได้เงินเยอะแต่คนส่วนมากเนี่ยจะติดดอยต่อนะครับผมนี่คือกลไกของตลาดนะครับแต่เราจะมาดู time frame ของ H4 Bitcoin ก่อนแล้วกัน วันนี้เกิดความภาคภูมิใจมากเลยนะครับ ที่ ผม ได้ เปิดออเดอร์ไว้นะครับแล้วก็ได้บอกในกลุ่มด้วยนะครับไม่แน่ใจว่าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดว่าผมถูกทางนะผมก็พูดตั้งวันนะครับแต่ถ้าผิดก็ครั้งเดียวผมไม่พูดแล้วนะครับโอเคบิตคอยน์เช้านี้ได้ทำจุดที่ 18,500 ก่อนหน้านี้ 17,600 ในรอบ 2 ปีแล้วมันก็ลากขึ้นไป 25,000 รอบนี้อาจจะเป็นรอบที่ต่ำสุดครั้งที่ 2 หรือไม่ครั้งหนึ่งก็คือ 500 ครั้ง 2 ก็ล่าสุดนะวันนี้เลยนะครับ 10,000 พูดผิดครับครั้ง 2 ก็คือ 18,500 ครั้งก่อนนั้น 17,500 600ดังนั้นแล้ว 1,000 ดอลจะไม่ลงแล้วหรือว่าไงเพราะว่าเส้นนี้ตัดแล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งต่อเส้นนี้ตัดไปยัง time frame H1 time frame H4 แล้วก็ Day นะครับหวังว่าจะดีดกลับขึ้นไป 20,000 ดอลลาร์ได้ตอนนี้ 18,800 นะครับเรามาคิดดูด้วยกันว่ามันจะไปต่อหรือไม่นะครับโอเคนะครับคลิปนี้เราจะมาดู time frame H4 ด้วยกันนะครับ H4 แท่งที่เกิดขึ้นตรงนี้อาจจะกดตัวลงมาก่อนสักครึ่งแท่งแล้วก็ดึงขึ้นไปเลยนะครับอันนี้คือมุมมองส่วนตัวนะครับปั๊บปั๊บปั๊บเป็นแบบนี้ได้หรือไม่จากแนวรับกลายเป็นแนวต้านนะครับโซนนี้นะครับไม่หลุดนะครับเมื่อหลุดก็พรวดเลยนะครับก็วิเคราะห์ไว้ถูกเมื่อคืนก็อาจจะวนกลับไปนะครับดังนั้นหรือว่า sideway ออกข้าง แต่งตัวใหม่รองรับกับเส้น Sto นะครับของ time frame ของ week นะครับที่มันอยู่ เรียกว่า stochastic นะครับ time frame week นะครับมาดู week ก่อนนะ Sto เป็นยังไงบ้าง Sto นะครับก็ อยู่ระดับกลางนะครับไม่ต่ำไม่ลึกถ้าเกิดอยู่ต่ำแบบนี้ก็มีโอกาสเด้งขึ้นได้แต่ตอนนี้เป็นจุดที่ต้องวัดใจแล้วนะครับวัดใจแล้วนะครับยังไงก็ต้องมีสิ่งที่ใช้คำว่าวัดใจถ้าเกิดว่าย่อลงมานะครับในมุมมองที่ผมวิเคราะห์ไปก่อนหน้านี้ นะครับแต่ระหว่างทางมันอาจจะเด้งขึ้นไปก่อนก็ได้ดังนั้นแล้ว นอนติดดินแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าให้ลงมาเล่นข้างล่าง แต่คลิปนี้เราจะมาดู H4 ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงต่อ เดี๋ยวแป๊บนะครับเด็กกวน เอ้ย แป๊บเดี๋ยวลูก ป้อนไม่ตันก็ร้องนะครับต้องป้อนให้ตันเสมอ ตลอด1วิต่อ1วิเลยโอเคครับนี่คือกราฟของบิตคอยน์ตอนนี้อยู่ที่ 18,800 เราคิดว่าจะมีโอกาสไปต่อได้หรือไม่เรามาดู H4 กรอบกับถ้าเกิดเส้น Sto มันอยู่สูงนะครับเส้น Sto มันอยู่สูงก็เอาอดีตมาพูดนะมันก็ลงแบบนี้แต่นี่คือเอาที่สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันต้องเป็นแบบนี้นี่แท่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วอาจจะเป็นกราฟแบบนี้ จึ๊ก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 จักอยู่แบบนี้ปั๊บก็ต้องวนไปตรงนี้จากแนวรับหลุดกลายกลกลับไปต้องเป็นแนวต้าน คุณไม่ต้องจำเป็นต้องรู้เรื่องทุกอย่างนะครับวันนี้ผมเป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมบิตคอยจะดีดแรงแล้วนะครับโอเคนะครับหลังจากที่ผมวางคลิปนี้มีโอกาสที่จะดีดไป 19,000 ได้นะครับผมโอเค 19,300 เดี๋ยวสิลูก ไอ้กินตั้งลูกเลยโอไปโอเค ต่อไปครับตอนนี้บิตคอยอยู่ที่ 18,000 นะครับอันนี้ผมต้องรีบทำคลิปแล้วไอ้พี่ๆในกลุ่ม เอาสบายใจเลยโอเคอุ้มได้ไหม โอเคโอเคพ่อทำคลิปอยู่จ้า เฮ้ยไม่ใช่จะมากินเลยน้องนี่ โอเคครับบิตคอยบินแล้วนะครับไปแล้วจ้า โอเคนะไม่พูดถึงนะตอนนี้เพื่อนๆต้องรีบดูตัว Luna นะครับ ต้องรีบตัว Luna Classic นะครับ หรือ Luna ตัว Luna ใหม่นะครับ Luna ใหม่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะไปได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆก็เข้ารีบเลยนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะรีบลงคลิปก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ Luna ใน time frame H4 นะครับมีน่าจะเป็นการกลับตัวได้นะครับ 1.82 นะครับน่าจะวิ่งไปแต่แถว2ดอลได้คลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงก็ทุกคนก็ต้องจำกัดความเสี่ยงด้วยตัวเองผมมาอัปเดตราคาเท่านั้นแล้วก็ดูในการเทรดของตัวเองด้วยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ อีกนิดนึง Luna Classic นะครับเป็นยังไงบ้างนี่คือ time frame H4 นะครับก็เรียกว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับนี่คือเส้นนี้เหลืองๆนี่ไต่ขึ้นตลอดเลยนะแล้วมาดูเส้น day โอเคยังยืนได้อยู่นะครับ H1 นะหลุดแล้วนะครับก็น่าจะวนกลับขึ้นไปได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวไงผมจะ ต้องหาวิธีให้เด็กนอนก่อนนะครับเดี๋ยวไงมาทำคลิปใหม่นะครับ โอเคครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับวันนี้ก็โฟกัสตัวบิตคอยก่อนนะครับว่ามีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไป10,000 20,000 กว่าได้หรือไม่นะครับส่วนนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ด่านแรกน่าจะเจอแต่แถว 19,300 แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น 19,800 หรือ 20,000 ดอลนะครับนี่คือมุมมองส่วนตัวเท่านั้นขอย้ำไม่ใช่ว่าให้คุณซื้อขายราคาใดราคาหนึ่งนะครับมันเป็นความเสี่ยงอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนแล้วกันนะครับทำคลิปเป็นเพียงแค่การคาดเดาและข้อทายของผมเองนะครับเป็นการทำนายนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับไปก่อนแล้วนะครับ